สวัสดีค่ะ มื้อนี้กสิมาแนะนำ การเตรียมหลุมปลูกทุเรียนที่ทุเรียนเฮาสิบ่ตายเนาะมาแนะนำสามถังนี้ก็คือจุลินทรีย์จาวปลวก ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็น ปุ๋ย ปุ๋ยที่เราหมักไว้แล้ว มีสารอาหารหลายอย่างมีใบ ฉำฉา อันนี้ก็จะเป็นรำข้าว เราหมักไว้เป็นสองเดือนแล้วนะคะ ไม่ร้อนแล้วค่ะเย็นแล้ว แล้วก็หมักด้วย จุลินทรีย์จาวปลวกค่ะแล้วก็จะมีปุ๋ยคอกอยู่ด้วยปุ๋ยคอกก่อนที่เราจะนำมาใช้เราต้องหมักหมักให้ได้ก่อนนะคะไม่งั้นจะทำให้ ต้นพืชเราอะต้นไม้ของเราจะเป็น เชื้อรา เกิดขึ้นกับต้นไม้ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ก้อนหิน อันนี้ก็คือหิน หินก่อสร้างเราเนี่ยค่ะวันนี้เรามีหินตัวนี้นะคะอยู่แล้วคือเราไม่ใช่ได้เราไม่ได้ใช้หินลูกรังเพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่มีหินลูกรัง ค่ะ แต่เราสามารถใช้หินนี้ได้ เพราะมันก็มีแร่ธาตุ ในหินด้วย นะคะ พอเราเอาไปรวมตัวกันผสมกับน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในหินมันก็จะสามารถย่อยสลาย ก็เหมือนกับน้ำฝน เมื่อโดนหิน มันก็เซาะกร่อนใช่ไหมคะ นั่นแหละประมาณนั้นนะคะก็จุลินทรีย์จาวปลวกก็จะทำหน้าที่ ละลายแร่ธาตุพวกนี้ ค่อยๆย่อยสลายไป แล้วก็มาดู ส่วนนี้เราก็จะไม่ทิ้งนะคะเพราะว่า เราจะหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ คือพอดีว่าเราจะต้องปลูก หนึ่งเดือนเราจะลงลง ทุเรียนแต่ตอนนี้ขอหมักปุ๋ยหมักหลุมก่อนค่ะ เตรียมหลุมไว้ อันนี้เราก็จะไม่ทิ้งเราก็จะทำเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะในระยะหนึ่งเดือน มันก็จะทำการปฏิกิริยา ย่อยสลาย กว่าจะถึงวันนั้นมันก็จะเย็นแล้วเราก็ลงทุเรียนได้ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็น ถ่านไบโอชา อันนี้แหละค่ะที่ ใครๆก็ ใครๆก็อยากได้ใครๆก็อยากจะ นำไปบำรุงดินตัวเอง <laughs> นี่พระเอกเลยค่ะอันนี้คือพระเอกเลย กับจุลินทรีย์จาวปลวกจะเป็นพระเอกเลยตัวนี้จะนำความชุ่มชื้นเก็บความชุ่มชื้นใต้ดินที่ที่เรา หมักไว้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้ ตัวพระเอกของเราอีกตัวหนึ่ง ถ่านไบโอชาค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เผาถ่านศูนย์บาท แล้วคราวหน้าเราจะมา แนะนำ การเผาถ่านไบโอชาศูนย์บาทไม่ต้องใช้ตังค์สักบาท ดีดี อ้าวเรามาเริ่มขุดกันเลย หลุมก็จะประมาณห้าสิบนะคะ ห้าสิบลึกห้าสิบค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เวลาหมักอยู่ประมาณหนึ่งเดือนก่อนถึงเราถึงจะพร้อมปลูก ดินที่เห็นนี่คือดินข้างนอกนะคะจริงๆแล้วดินดินในที่ที่นาเนี่ยจะเป็นดินทรายค่ะ ดินทรายก็พอปรับได้ พอปรับสภาพได้แต่ที่เห็นเขียวๆคือดินข้างนอกค่ะที่เรา ให้เขามาถม สลับกันไปเรื่อยๆเหมือนกับขั้นตอนของการปรับดินเหนียวอะค่ะ ถ่านตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ปรับความเป็นสมดุล ให้มันมีความเป็นกลาง ค่าของค่าของดิน ค่าของไอ้ กรดที่เป็น กาวปลวกอะค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ่านไบโอชาเนี่ย มีประโยชน์สุดยอด จะพาพี่น้องไปดูหลุมที่เราขุดเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ต้นทุเรียนที่เราปลูกแล้วประมาณ เดือนกว่า เดือนกว่าๆถึงสองเดือน จำวันที่ไม่ได้ ไปเลย อ้าวรดน้ำให้ชุ่มเหมือนเดิมกับขั้นตอนการทำการปรับดินเหนียว เราก็จะทำการรดน้ำรดน้ำ แทบทุกวัน ว่างเราก็มาลด โอ้ หลุมนี้เราหมักไว้แล้วนะคะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ คือหมักไว้เฉยๆ ต้นทุเรียนเราพร้อมปลูกเราค่อยเอามาลง ให้ดินมันปรับสภาพ ปรับเปลี่ยนความเป็นสมดุล เก็บสะสมจุลินทรีย์ ไว้เลี้ยง ต้นทุเรียนเรา เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เราเตรียมไว้ค่ะ ความห่างก็จะอยู่ประมาณ เก้าเมตร แปดเมตร เก้าเมตร แล้วแต่ความสะดวกด้วยนะคะ บางทีพื้นที่เราน้อยอย่างเงี้ย เราก็อยากจะได้เยอะ เราก็ใส่ประมาณ เจ็ดแปดเมตร <laughs> ไปเราไปดูต้นทุเรียนที่เราปลูกแล้วประมาณสองเดือน
สามสอง
ตอนนี้ยอดดำปีพร้อมที่จะใส่ปุ๋ยได้แล้วตามไปเลย อันนี้ก็คือปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นะคะ มัน <laughs> มันนานแล้ว มันแบบมันยุบตัวลงแบบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ค่ะ แล้วค่ะ เนี่ยใบดำๆอย่างเงี้ยค่ะ คือใบใหม่ของเขาที่เขาออก ออกยอดใหม่ สีดำเนี่ยหมดเลยค่ะ เนี่ยจากตรงนี้ค่ะ ค่ะ ประมาณ ต้นที่ต้นทุเรียนที่เราปลูกไว้ก็สองเดือนก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอสามเดือนเราก็จะใส่ปุ๋ย นี่ก็ยาวน่าจะเตรียมตัวใส่ปุ๋ยได้แล้วค่ะ น่าจะไหลได้แล้วค่ะ ก็ประมาณ อีกหนึ่งเดือน ใส่ปุ๋ยได้ ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับการเตรียมหลุมปลูกทุเรียนที่เกิด ฝากกดไลค์กดแชร์สวนลูกสาวในเด้อขอบคุณค่ะ